แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะที่มาเห็นในตอนนี้ก็อาจจะแบบได้ยินเสียงนิดหน่อยนะ เพราะว่า <laughs> คือนุ้ยอ่ะเพิ่งแบบ เพิ่งยังไม่ได้ใส่หูฟังเลยเนี่ย ตอนเนี้ยโอเคนะ มา คืออะล่ะมาคำถามแรกกันเลยเปิด Q แอนด์ เอ เนาะ อ่ะมามามาเริ่มจากคำถามของเออเดี๋ยวดู ทำไมถึงอยากเข้าโซตะอ่ะก็ เพราะว่านุ้ยอ่ะเห็นพี่รอเขาเหงา นุ้ยก็เลยจะเป็นเพื่อนคุยกับเขาด้วย แล้วก็นุ้ยเห็นว่าเขาอ่ะเปิดรับสมัครพอดีนุ้ยก็เลยอยากจะเป็นเพื่อนคุยกับเขาด้วยละกัน ก็มีแค่นี้ คลิปคู่ของคุณมิเกลกับมาคัสเหรอ ก็ไม่ได้มากอะไรนะ ก็ไม่ค่อยมากอะ ไม่ค่อยมาก <laughs> มากเลยแหละงานกับกูสวยนั่น ก็คิดแค่ว่าเป็นศัตรูที่ต้องกำจัดให้เร็วที่สุด เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะพาความชิบหายพินาศมาได้นะคะ ขออนุญาต ขอโทษในคำหยาบนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ ทำไมถึงอยากทำ YouTube ก็ไม่รู้สิ จู่ๆก็มีแบบกำลังใจที่อยากจะมาเป็นยูทูบเบอร์นะ ก็เพราะว่าอยากจะเป็นเหมือนพี่แป้งซีบิงยังไงล่ะ เป็นไอดอลอันดับหนึ่งในตลอดกาลเลยแหละ เอาล่ะ มาคำถามต่อไป ชอบสีอะไร เออ สีฟ้าหรือไม่ก็สีม่วงกับสีดำละมั้ง อายุเท่าไหร่เดือนหน้าก็อายุวันเกิดนุ้ยแล้วนะ เพราะฉะนั้นนุ้ยอายุสิบเอ็ดฮะ โรงเรียนอะไรประชาศึกษาฮะ ชอบผลไม้อะไร แอปเปิลฮะ ชอบมากเลยว่ะเกลียดอะไร แมงสาบฮะ แมงสาบโคตรเกลียดเลยฮะ โคตรเกลียดแมงสาบ จะเผาบ้านใครก่อนถ้าเลือกได้สามคน ลุงตู่ฮะ ลุงตู่ก่อนเลย ลุงตู่ก่อนเลยฮะ ทำไอ้คำคำถามทำไมทำ YouTube กับเรียนโลโลอะไรกับอายุเท่าไหร่นี่ตอบไปในมิเกลของพี่มิเกลแล้วนะคะเอาล่ะมา อยู่ป สี่ ฮะ อยู่ป สี่ทับสี่ฮะค่ะ ชื่ออะไรชื่อเด็กหญิงขวัญวิชาศรีละครเหรอค่ะ แต่ถ้าเกิดชื่อในมาร์คของนุ้ยก็คือนุ้ยนั่นแหละ ตัวจริงก็ชื่อนุ้ยอ่ะ ถึงชอบคนไรค่ะ ก็เพราะว่าเขาน่ารักยังไงล่ะ น่ารักแถมยังแบบ ผมก็สงสารเขาด้วยผมเลยอยากจะไปเป็นแบบจิ้นเขาอ่ะ คือเขาน่ารักอ่ะต้องคำถามของน้องจีฟูยุก็ผ่านไปตั้งแต่อันแรกกับอันสองเลยนะ <laughs> อ้าวขอโทษด้วยนะคะทำคลิปแนวตลกตลกค่ะชอบทำมากเลย แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นคลิปแนวฆ่ากับอะไรพวกนี้ซะมากกว่านะ ขอโทษด้วยนะคะ ช่องมาแล้วกี่ช่องมีแค่หนึ่งช่องเองนะครับ นั่นก็คือช่องหลักของนุ้ยนะ ชอบเล่นเกมอีหยังชอบเล่นเกมแนวเอาชีวิตรอดฮะ กับการต่อสู้แล้วก็วิ่งหนีฆาตกรในพวกนี้เหมือน Identity มีอ่านคำถามของแต่ละคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ คามุย